สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นจะมาสาธิตการใช้งานระบบ Android Interface กับ torque pro ในรถ F10 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันครับ อันดับแรกครับ เลื่อนมาที่ torque pro นะฮะ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราไปที่ Real Time นะครับ รอ Connect กับECU สักครู่นะฮะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยฮะ คือท่านไม่ต้องกังวลครับ อันนี้แสดงค่าความปลอดภัยสำหรับรถยนต์ของท่านทั้งหมดเลยนะฮะ อัตราการเร่ง intake อุณหภูมิ vacuum นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฮะ ใช้ได้จริงๆเลยนะฮะ นี่ครับ วิ่งขึ้นมาแล้วฮะ แล้วไม่ต้องติดเกแบบเกะกะเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบ racing นะฮะ รอสักครู่ครับ racing นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูเลยครับปื๊ด มีไฟโอเคครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าครับ หน้า2นะครับ แบบนี้หรือว่าหน้า3แบบเข็มไมล์ก็ได้ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับ ติดต่อได้ที่ผมครับ ต้น 0816624469 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ